ไฮไฮทักทายสิไฮสไตล์คุณนายน้องค่ะทุกคน ในต้นมอสซาร่าของคุณนายน้อง คุณรู้ไหม คุณนายน้องอะจะมาทำใด คุณนายน้องก็ได้อันนี้มา คุณนายน้องก็ จะมาปักเขาเพื่อพยุงเขาตรงนี้ ไม่ให้เขา โยกเยกโยกเยก เราอะ รักเขาเราต้อง ดูแลเอาใจใส่เขานะจ๊ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรจ้ะ ทุกทุกอย่างแต่ตอนนี้ปัญหาคือ ต้องเอาดินออกก่อนจ้ะแต่เราไม่อยากจะเอาออกทั้งหมดนะ เราต้องประคองต้นก่อน แหมทุลักทุเลนะคุณนายน้อง เอาดินออกก่อนนะจ๊ะ แกะดินออกสักหน่อย นานแล้วนะไม่ได้เก็บไม่ได้เอาดินออก คุณนายน้องต้องทำเป็นรู เอาวางพื้นดีกว่ามันจะได้เอาออกง่าย อุ้ยรากเขาลึกมากเลย คุณนายน้องเห็นความเจริญเติบโตของเขาคุณนายน้องก็มีความสุข อันนี้ต้องขยับประคองก่อน ขยับออกไปที่หนึ่ง ดินนี่แห้งมากเลยนะ ดินข้างในอะ คุณนายน้องต้องยกขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ยเพราะว่า เขารากเขาย่างพื้นเด้ ใช้มือนี่แหละจ้า เห็นไหม เขาจมดินเยอะเกินนี่ หัวเขาอยู่ตรงนี้โอ๊ย ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป เพราะว่าแต่คุณนายน้องจะไม่ยกขึ้นมานะเพราะว่ารากเขาอยู่ตรงนี้จะพยายามหลีกเลี่ยงราก ไม่ให้เขา เห็นไหมคุณนายน้องจะโอ้รากเขาเต็มเลยอะ รากเขาเต็มในกระถางเลยเขาบอก ปุ๋ยก็ไม่ คุณนายน้องจะไปปัก ตรงนั้นนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแกะก่อน แกะก่อนคลิปนี้มันอาจจะยาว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  นี่จ้ะ ยาวก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราอยากให้เห็น เนี่ย นี่คุณนายน้องก็จะประคองเขาไว้อย่างเงี้ย นี่จ้ะ ต้องประคองจริงๆมันต้องประคองในต้นแบบนี้ เพราะว่า ต้นเขาเลื้อยไง เราต้องประคองต้นเขาตรงนี้ แล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ หา location ก่อนหาตำหาตำแหน่งดีๆก่อนว่า หาตำแหน่งดีๆว่าเราจะไว้ตรงไหนนะคะ ตำแหน่งไม่ดีเราก็เอาไว้ไม่ได้ เราต้องเอาไว้ประคองให้เขาตำแหน่งดีๆแบบนี้ไหมอืมแบบนี้เขาก็จะไม่โน้มนะ อะไรดังแก๊ก เห็นไหมว่าเขาย่าง เขาย่างลงไปเยอะเลย รากเขาย่างอ่ะรากเขาย่างไปห้าอะไรนะ ห้าดินนะคะ แม่แม่ คุณนายก็ลองก็จะประคองเขาไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้นะ อันนี้สุดเลยใช่ไหมเนี่ย เอออันนี้สุดละ คุณนายน้องก็จะ มัดด้วยอันนี้นะเอาอันนี้มามัด ประคองเขาไว้ก่อน ประคองเขาไว้ อันนี้มันจะไปเบียดอันนี้ไหม กลัวไปเบียดรากจังเลยเดี๋ยวก่อนนะคุณนายลองดูทีนึง ถ้าคุณนายน้องเอามาไว้ข้างนี้หรือว่า ไม่ได้ถ้าเอาไว้อันนั้นมันจะเบียดรากมันเบียดรากอยู่แล้วมันต้องไว้ด้านนี้ด้านเดียว ไม่เป็นไรเบียดรากหน่อยนึง เอาไว้เงี้ยเดี๋ยวมัดผูกก่อนผูกเขาก่อน ดึงเขาเยอะไม่ได้นะเพราะว่า รากเขาย่างแล้วจ้ะ รากเขาย่างลงไปลึกเลย ต้องค่อยๆประคองเขาไว้แบบนี้นะ เห็นไหมประคองเขาไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวก็ ประคองเขาเรื่อยๆไง เห็นไหมอันนี้เขากำลังออก แล้วน้องอย่าให้เขาตรงแล้วน้องอย่าดึงเข้ามาตรงๆไง แต่มันได้ขนาดนี้พอละ จ้ะเอาใส่กลับไปเหมือนเดิม เติมดินเรา เดี๋ยวตรงนี้คุณนายน้องก็จะยึดติดแบบนี้ ยึดติดแบบนี้จ้ะเดี๋ยวรอเขามาก่อน คุณนายน้องทำถูกก่อนเนาะทำถูกไหม มันต้องถูกสิ หรือว่าเราไม่ประคองต้น ถ้าเราไม่ประคองต้น เราโอ้ย เราจะประคองแต่แบบนี้เนี่ย เออถ้าเราประคองแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเราจะได้เอากิ่งไม้เขาอะ อันนี้มันกิ่งไม้ใช่ไหมกิ่งไม้เขาก็จะได้ไม่อยู่ไกลตัวนี้ เออเอาแบบนี้ได้งั้นนะ ส่งจิตส่งใจ นี่จ้ะเอาแบบนี้นะเออแบบนี้แหละ แน่นอน ดินใส่ไปจ้ะ ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ ต้องไปเปลี่ยนใจจ้ะ เปลี่ยนใจทำไม ดินเราก็จะยัดให้ ให้มันแน่นๆนะคะ มีทั้งดินมีทั้งหินนะหินคุณนายน้องเอามาใส่อ่ะ คราวที่แล้วคุณนายน้องเก็บมาคุณนายน้องก็เลยมาใส่ นี่จ้ะ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องปล่อยให้เขาแน่นแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงก้านตรงเนี้ยเราต้องให้เขาแน่นๆ ต้องคุมเขาไว้เยอะจ้ะ เนาะต้นไม้เนาะเราปลูกเขาเราก็รักเขาเนาะเราก็ต้องดูแลรักษาเขาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นสัตว์ ดูแลรักษาไปจ้ะ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาเราก็ เขามีชีวิตเนาะแน่เราก็สงสารเขา คุณนายน้องชอบชอบความชุ่มชื้นชอบ ชอบดอกไม้ชอบ ชอบทำอะไรให้มันสวยงามให้มัน ชุ่มชื้นชุ่มชื้นอะไรเงี้ย จ้าเราดูแลเก่งไหมไม่เก่งจ้ะ ทำไปกันแหละ พยายามทำให้มันดีที่สุดแน่เว้ยเนาะเห็นไหม เวลาเรารดน้ำเราก็จะพรมพรมน้ำตามมันนี้ กิ่งเขาก็จะ แห่ยอดเขา ล็อกเลยเราก็จะล็อกเขาแบบนี้นะเจ๊ะไม่ให้ ไม่ให้ใบเขาไปไหนแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะแตกยอดออกมา เลยน้องล็อกแล้วนะคะทุกคนค่ะเขาก็จะไม่มูฟเลยนะคะ เนื้อก็จะตรงตรงแบบนี้นะจ๊ะ แง่สวยงามไหมคะ เสร็จแล้วค่ะการดูแลตกแต่งต้นมอสเตอร่าของคุณนายน้องนะคะคุณนายน้องไม่อยากจะตัดใบเก่าๆทิ้งเนาะเพราะว่า เสียดายให้เขาตายไปคนเดียวให้เขาร่วงไปคนเดียวจ้ะ เป็นคนที่แบบชอบเสียดายไม่ชอบทำร้ายอะ่ะ ไม่อยากจะทำร้ายให้เขาเจ็บไง บ๊ายบายค่ะ จุ๊จุ๊